เหนือโคมพระองค์พระบิดา
ถวายบังคมเลยค่ะ
หงยนต์ เป็นยังไงบ้างลูก แล้วในการนี้เจ้ากลับมาด้วยแผ่นดินแล้ว ดวงตามหาอำนาจที่เจ้าออกติดตาม ได้เจอหรือเปล่า
เสด็จพ่อ การตามหา ดวงตามหาอำนาจในครั้งนี้ ลูกทำไม่สำเร็จพะยะค่ะ แต่ด้วยสาเหตุ ก็เพราะว่าลูกเองได้พบปะกับโจรร้าย มันหมายจะเอาชีวิตลูก แต่นับว่าบุญของลูกยังมี ที่ได้พบคนดีช่วยเหลือเอาไว้
ใช่ไหมครับพระองค์ท่าน
นั่นก็คือบุรุษหนุ่มทั้งสองคน ที่อยู่ทางด้านพระหัตถ์ขวาขององค์พระบิดานะพะยะค่ะ
กระหม่อมนพดล กราบพระบาทองค์พระผู้เป็นใหญ่พระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุขเถิด เราเองก็ต้องขอขอบใจบุรุษหนุ่มทั้งสองคนด้วย ถ้าหากมาดแม้ไม่ได้เจ้าทั้งสองคนช่วยเหลือหงยนต์เขาไว้ ป่านชนี้ราชบุตรของเรา จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรเราเองก็คงจะไม่รู้ได้ เราอยากจะรู้นัก บุรุษหนุ่มรูปงาม ทั้งสองคนนี้มีชื่ออะไรกันบ้างเล่า
กระหม่อมนพดลพระเจ้าค่ะ
นพดล
ข้ากระหม่อมชื่อว่าดวงพะยะค่ะ
เจ้าสองคนในเมื่อรู้จักเราแล้ว เราจะขอแนะนำบุคคลที่สำคัญภายในเมืองหลวงอีกสองคน ให้เจ้าได้รู้จัก นั่นคือราชธิดาของเรา ให้นามว่าหงฟ้า
ถวายบังคมพระเจ้า
ทำความรู้จักกับเขาไว้ซะ
นบ ท่าทางจะเจ้าชู้ไม่เบา
สวยว่านบ
โหนั่งอึ้งเลยแหละมองกระภาพ
เปล่าจ้า
นั่นไงนั่นไงทั้งคู่เลย
เป็นอะไรไปหรือเปล่าลูก
เปล่าไหมคะ
เมื่อแรกพบ ประสบภัก
สวยจริงๆ
ช่างงามนัก
อะไรกันหรือเปล่า
เปล่าไหมคะ
หนักหนา
จะทิ่มลูกตาเอา
ถึงตัวอยู่ไกล
ส่วนอีกคนนะชื่อหงน้อยนะ
แต่ใจไม่กล้า
มองหน้าฉันมันก็ได้หรอก
แม่นางฟ้า ในฝัน นบได้แค่มอง จ้อง เมื่อ ไม่กล้า ทะเยอ ทะยาน
สวยจริงวันนบ
ต้องเด็กหญิงขนาดนั้นได้
น้อย
ใหญ่กันเชียวนะทั้งสองคนนะ
คิดเลย
อะไรวะ
สวยกว่าสาวบ้านทุ่งเราอีกว่ะ
อ้าวสาวในเมือง
ได้ ฟังปราศัย ในกระแส สัมพันธ์มีแน
ถูก่ใจสิท่า
เมื่อพบ ใจต่อใจ มาประจบ
เขิน
แต่อย่าคิดคบ ทางผ่าน ถ้าอยากได้ใจต้องเด็ด มาหยิบเพชร ในพาน
เปิดทางซะด้วย
เป็นไง
เป็นไง
อะไรเพคะ ใจร้อนรุ่ม มองนมผิวเหลืองพระเนตรชำเลืองล้อหลอ
ไอ้คนไหนผิวเหลืองเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยของมณี
พอประมาณจะได้รู้
เปล่าเพคะพระบิดา
นพดล
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็ใช่ทั้งสองคนเลย
พระเจ้าค่ะ
ใจ
มองอะไรนักหนาเนี่ย
ร้อนลุ่ม มองนมผิวเหลือง พระเนตรชำเลืองล้อหลอ หัวใจ คึกคัก อยากจะขอ พนมพนอทนาน ใจ ต้องกล้าหาโอกาสเซ็นชื่อ พิมพ์การ์ด ร่วมกัน
เจ้าชู้มือแล้ว เข้าในเมืองปั๊บสเลดมาปุ๊บเลย
เป็นไงเพคะพระพี่นาง
ของสวยๆก็มีไว้มองโถพี่
จะทำอะไรจะแสดงกริยาอะไรต่อหน้าท้องพระโรงหลวงไว้หน้าพอบ้าง
เพคะ
หงยนต์
พี่ค่ะ
ณ บัดนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือดวงตามหาอำนาจ แล้วลูกเองจะทำที่สิ่งใดต่อไปล่ะลูก
องค์พระบิดา ถ้าหากเป็นเช่นนั้น กระหม่อมขอรับอาสา แต่การครั้งนี้ กระหม่อมจะไม่ได้ไปแค่เพียงผู้เดียว จะนำพานพดลเจ้าดวงและลูกหยีติดตามไปด้วยพี่ค่ะ
เหล่าทหารคนอื่นเจ้าไม่ต้องการเลยหรือ
พะยะค่ะ
กระหม่อมไม่ต้องการพี่ค่ะ
ถ้าเช่นนั้นแล้ว
อย่าไปเป็นภาระเลยพระองค์
ถ้าหากมาดแม้เป็นความต้องการของเจ้า พ่อเองก็จะไม่ขัดด้วยน้ำพระทัย พ่อก็ขออวยพร ให้การออกหาดวงตามหาอำนาจของเจ้าในครั้งนี้ติดตามกลับมาให้ได้กันแล้วกันนะลูกนะ โชคดีทุกๆคนก็แล้วกัน
เสด็จพี่ระวังตัวด้วยนะเพคะ
รับคำสั่งพระยาค่ะพระองค์ท่าน
แน่ ห่วงพี่อ่ะทำไมไปตามไปมองคนอื่น
เปล่าเลยเพคะ
กระหม่อมไปแล้วนะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวนะ
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
เราอีกคนนึง
มันมีส่งตาหวานเลยเลยนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
เชิญเสด็จพะยะค่ะองค์หญิง
ลูกหยี
พะยะค่ะพระองค์ท่าน
นพดล
พระเจ้าค่ะ
สายตาเจ้าอ่ะ ข้าพอจะรู้นะว่าต้องการสิ่งใดเอาเถิดถ้าหากภารกิจครั้งนี้สำเร็จ
เออ
เจ้าต้องการสิ่งใด เว้นไว้แต่ดาวตกเดือนข้าให้เจ้าได้ทุกอย่าง
จริงนะพระยาค่ะพระองค์
แต่ด้วยการนี้ การค้นหาดวงตามหาอำนาจไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เราจะทำยังไงกันดี
พระองค์ท่านไม่ต้องหวั่นเกรงมีกระหม่อมนพดลและพี่ด้วง
ใช่พระองค์
เขาว่าคนเราไม่ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกล
จริงอ่ะ
ไม่ได้มนต้องเอาด้วยคาถาพระเจ้าค่ะ
อย่ามัวรอช้าเร่งเดินทางเลยดีกว่า
ไปเถอะ
เชิญเสด็จไปกัน
ไปเถอะพี่ด้วงแล้ว
ไป
มันอะไรกันวะ นี่พวกมึงทำงานพลาด เพียงไอ้หงยนต์ มึงยังกำจัดไม่ได้ ยังไม่ไอ้หนุ่มแปลกหน้ามาจากไหนก็ไม่รู้ ครั้งนี้กูจะให้มึงครั้ง เป็นครั้งสุดท้าย ไอ้สองคนออกตัวตาหาดวงตามหาอำนาจ ถ้าครั้งนี้พวกมึงทำผิดพลาด รับรอง กูไม่เอาพวกมึงไว้แน่ ไปฆ่ามัน
มาเลยแก
ตัวเรา หงยนต์เอ่ยเดินทางมา
งามซะด้วย
เอ่ย เพื่อจะเจรจา เอ่ กับคนร้าย ระวังตัวด้วยนะ ที่นี่อันตรายนะ
นบระวังตัวกูด้วย
นพดล มุ่งมา เอ่ยยังป่าใหญ่เอ่ยตามดวงตากลับมาไวเออเออ เออเออ เออ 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 ดังไม้ว่า
พร้อมหรือเปล่า
พร้อม
ปิดหน้าหน่อยสิเดี๋ยวเขาจำได้
ระแวงหลังให้ด้วยนะ
งามจริงๆเลยพระองค์
นบมึงก็พูดไป
ระวังพระวรกายนะพระเจ้า
เราวางแผนการเอ่ยกลอุบายเอ่ย ให้พวกปลอมกาย ยังแยบยน
โบราณว่า มีเลงเอ้ยต้องได้กล เอ้ยเจ้านพดลพร้อมเสียง
ถูกต้อง
เออ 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 เพียงตัวตาย
นี่ อย่าลืมนะ แผนการ ที่เราได้วางกันเอาไว้ อย่าให้ใครได้รู้เด็ดขาด
พระองค์ท่านไม่ต้องหวั่นเกรงหรอกพระเจ้าค่ะ มีพี่ด้วงทั้งคนทุกอย่างราบรื่น
พี่ดวงได้ยังไง ตอนนี้เป็นหงฟ้า
หงฟ้าองค์หญิงหงฟ้านี่ ปิดหน้าหน่อยเดี๋ยวเขาจำได้
พระคณิษฐาของพี่หงฟ้า เสด็จทางนี้เถิด
เชิญเสด็จเถอะพระเจ้าค่ะฟ้าหญิง
แหมน้องพี่
ถ้ากูโดนกระทืบมึงรีบเข้ามาเลยนะ
หงฟ้า วันนี้รู้สึกว่าจะอึมเป็นพิเศษ
ฉีดมาไปคะ
ฮะ
ฉีดมาไปคะ
เพ้อแป๊บเดียวนี่จะไปศัลยกรรมมาเหรอเนี่ย
ทำเครื่องใหม่
ทำเครื่องใหม่ทำที่ไหน
พี่ นู่นเลยหลังรถเนี่ย
<laughs> นี่แล้ว อย่าให้เขาจับได้นะ
พะยะค่ะ
ถ้าจับได้เนี่ยเดือดร้อนกันหมดเลยนะ
พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพระกนิษฐาน้องพี่การนี้เจ้าเองต้องเป็นผู้เสียสละ แด่บ้านและแผ่นดิน เสด็จตามพี่มา
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ ลึกลับน่าเกรงกลัว
เฮ้ย คนหรือเปล่าเนี่ย
มงแดง
ม่วงแดง
มงแดง
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เปล่าจ้ะ
พวกแกเป็นใคร
พวกข้ามาดีมาดี
มาดีนี่อาวุธสักเล่มก็ไม่มีโอ้ยโหดูสั่นสั่นสั่น
ทำตามสัญญาไง
โอ้ยเดี๋ยว น้องข้าไม่ไหวแล้วเจ้าสั่นเจ้ากลัวเหรอ
ปวดฉี่
อ้าว สั่นนึกว่ากลัว แล้วทำยังไงเนี่ยฮะหาที่สิ ฮะ
นิดได้ไหมนิดนึงได้ไหม้
ได โอ้ ตายแล้ว
ทำซะน่าเกลียด
โอ้ย
เป็นไงเรียบร้อยไหมน้อง
เรียบร้อยไปค่ะเดี๋ยวหวีเป๋ก่อน
<laughs> น่ารักจริงเชียว พร้อมไหม
พร้อมแล้วไปคะ
พวกเจ้ามาทำอะไร
เจรจาเลยพระองค์
ท่านมงแดง ข้าพเจ้า ราชบุตรหงยนต์ มาในครานี้ เพื่อตามความต้องการ ของท่านโม่งแดง ที่ได้ส่งให้นกเหยี่ยว โปรยสู่พระราชสารตาณหน้าเมือง บอกเอาไว้ว่าถ้าหากต้องการดวงตามหาอำนาจ ให้นำพระคณิษฐาหงฟ้า มาแลก ตอนนี้ข้าทำอย่างที่ท่านเองต้องการแล้ว นี่คือพระคณิษฐาหงฟ้า
มาแล้วมาแล้ว
ไหน มันจะสวย อย่างที่เขาล่ำลือจริงหรือเปล่า
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวก่อนพี่ค่ะคือ ท่านม่วงแดงไม่ต้องกลัว มาคราวนี้มาแค่3 คน ดาบซับเล่นก็ไม่มี
แน่ใจนะ
แน่ใจ ข้าขอแค่ ได้จับ ดวงตามหาอำนาจไว้ในมือ เมื่อได้แล้วจะส่งพระคณิษฐา ให้กับท่านม่วงแดงทันที
เอานะไว้ใจพ่อข้าเถอะ
อ๋อ จะใช้ การยื่นหูยื่นแมวเช่นนั้นเหรอ
ถูกต้อง
ก็ได้ ในเมื่อตัวของเจ้า กล้าที่จะนำของรักของหวง มาแลกกับสิ่งสำคัญ ฉันก็เห็นด้วย นี่ไง ไหนนะน้องสาว
อ๋อ คือเดี๋ยว ไม่ต้องสั่นจะสั่นทำไมเนี่ย จะกลัวทำไม มันก็เจ็บแรกๆนั่นแหละแป๊บเดียว
อะไรอะ
หมายถึงจับไม้จับมือเนี่ย
เหรอ
มา
เดี๋ยวเขาจับได้
นับ1 2 3แล้วก็ ยื่นกันเลยนะพะยะค่ะ
ได้
1 2 3
ไป
ไป
แหม หอม มันช่างหอมอะไรขนาดนี้
มีไซส์ด้วย
ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน
ใจเย็นๆก่อน
เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมหน้าอกน้องมันแข็งจัง
อ๋อทำใหม่ไปคะ
ฮะ
เพิ่งทำมาใหม่
เพิ่งทำมาใหม่
ฮะ
ออกมานี่สิ เพิ่งทำมาใหม่
เพคะ
เอ๊ะ แหมอย่างนี้ทำมาใหม่ๆมันต้องนวด
โอ้
ต้องคลึงมันถึงจะนิ่มไปตามแรงนะน้องนะ
ย มีขึงด้วย
เอ๊ะเดี๋ยว ทำไมเสียงของเจ้ามันแปลกๆ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงไปคะ
อากาศเปลี่ยนแปลง
เพคะ
เอาไม่สบาย
ไม่ค่อยสบาย
พี่มียาพอดีเลย
ยาอะไรเพคะ
เบบี้ดอน้อง รับรอง เจ้าได้โดนยาเบบี้ดอฉีดเข้าไปแล้ว จะต้องหายไข้แน่ๆ เป็นอะไร
ป่าไปค่ะป่าไปค่ะ
ไหน พี่ขอดูหน้าชัดๆหน่อย ว่าจะสวยอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่า ฮะอีวะ
ไอ้นบ
อ้อ
ไอ้นบ ไอ้นบรอกูด้วย
พวกมึง กล้าหลอกลวงกู ถ้าเช่นนั้นวันนี้มึงอย่าอยู่เลย
ไอ้นบไอ้นบรอกูด้วยไอ้นบ
จะไปไหน กลับมา ไปกลับมาไง
ดูสิเนี่ย ใจของข้าเป็นอะไรก็ไม่รู้ เฝ้าแต่คิดถึงชายที่ชื่อนพดล ป่านชะนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไม่เจอหน้าเจอตากันซะเลย
หงมณี
ไทยมงคลเพคะเศษพี่
เพียงแค่พี่มองแววตาเจ้า พี่ก็รู้ดี ว่าในใจเจ้าน้องสาวของพี่กำลังคิดอะไร เจ้าอย่าลืมไป ไอ้นพดลเป็นหนุ่มมาจากไหนก็ไม่รู้ เจ้าน่ะต้องช่วยพี่ ที่พี่ไปมาครั้งนี้ พี่มีเรื่องสำคัญจะไหว้วานเจ้า
มีเรื่องสำคัญ
ใช่
เสร็จพี่มีอะไร รีบบอกหม่อมฉันมาเถอะเพคะ
เรื่องที่พี่จะไหว้วานเจ้า ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่เจ้ารับปากพี่ว่าเจ้าทำได้ เจ้าไม่ต้องกลัว เจ้าอยากได้สิ่งใด พี่หงน้อยคนนี้จะเป็นคนหามาให้เจ้าเอง
ก็ได้เพคะ ถ้าเกิดว่า เรื่องที่เสด็จพี่จะให้หม่อมฉันทำเนี่ย มันไม่หนักอะไรมากนัก หม่อมฉันก็ยินดีที่จะช่วยเพคะ
เรื่องที่พี่จะให้เจ้าทำหงมณี นั่นก็คือนี่ยาพิษ นำยาพิษอันนี้ไปผสมเป็นอาหาร ให้ไอ้นพดลมันกิน น้องทำได้ไหม
หม่อมฉันทำไม่ได้
ถ้าจะทำไม่ได้เราก็ขาดพี่ขาดน้องกัน
เสด็จพี่
เหตุไฉนยายกันไม่ช่วยเสด็จพี่ของพระ
อย่าทำแบบนี้เลยนะเพคะ
องค์เอง
หาก ไม่ประกบ คงจบกัน ต้องยอมแปรผัน น้องพี่ ให้เรื่องมันจบ ในภพนี้ ใช่จะ เศร้าสี ซุ่มซ่าม
เมื่อน้องมันพาย
กลับไปเถอะเพคะเสด็จพี่
ไม่เอาใจช่วยพี่ ก็ให้มันตายวันนี้เลยนะ คิดทำยโส อวดโทสะ เราก็ต้องเอาความ โมหัง ระหำ
น้ำแรงมันไหล อะไรจะเหลือ โธ่อีน้องทำเป็นเรือขวางลำตายเถอะมึง
ผมฉันทำไม่ได้จริงๆ
คิดจะเป็นใหญ่ใจต้องเข้มแข็ง
ฟังเงื่อนไข ใจแทบขาดน้ำตาต้องหยาดไหล หยด
ไม่เข้าใจ
พี่เห็นบาปเป็นภาพพจน์มาคิดกับบท ก่อกรรม อย่า ทำร้ายให้เลยลวง น้องขอประท้วงร้องทัก พี่ ก็รู้ ว่าน้องรัก ขอจงหยุดพักกระหน่ำเสร็จพี่ อย่าทำแบบนี้เลยนะเพคะ
เจ้าทำเพื่อพี่เถิดหงมณี
ผมฉันทำไม่ได้จริงๆ
เจ้าอย่าบีบคั้นพี่
พี่ก็รู้ ว่าน้องรัก เมื่อเรา ของหนัก กระหน่ำขอจงหยุดพักการครั้งนี้พอหง มณี ไม่ทำ
ในเมื่อมึงไม่ทำ ตัดพี่ตัดน้องกัน มึงก็ตายเถิด
เสร็จพี่
หงมณี หงมณี
องค์หญิง
หงมณี
เสร็จพี่
องค์หญิง
หงมณี มีคนมาเฮ้ยหลบเร็ว
รีบไปเถอะ
เราทำสำเร็จกันแล้ว
ใช่ถูกต้องอ้าว
ช่วยด้วย
เฮ้ย อ้าว
ไอ้นพดล
ฮะ นพดล ทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ
ลูกพ่อ
พระองค์ท่าน พระทัยเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
นิสัยมนุษย์
กระหม่อมไม่ได้ทำ
นี่มันสุดคะเน นี่มึง เหลี่ยมเล่ มากลาย
ไอ้นบไม่ได้ทำนะพระองค์
ไอ้นพดล มึงทำกันได้ มึงทำเฉยชัย ศิลชื่อ
ขอเตือนสักนิด โปรดคิด สักหน่อยกล้าวกลัวคนสวมรอยเบื้องหลัง ถ้า
ทำแบบนี้ทำไม
หากคิดพลาดมันอาจจะพัง กล่าวขอยับยั้งขอยื้อ
สั่งทหารสกัด หรือตัดตอน
พระไทยเย็นๆก่อนพระองค์
คนรักกับย้อนกับโยก
พระไทยเย็นก่อน
คนร้ายภายใน ใช่ภายนอก คิดแล้วลมมันออกหูอื้อ แม้นมึงจะหมก นั่นมันก็ไม่มิด เพราะว่ามึง มีมีดในมือ
ฟ้าหญิง
ใครก็ไม่รู้
สาเหตุเบื้องต้น มาโดนตบ
จะทำแบบนี้ทำไม
ไม่ทัน ได้หลบ การเสียหลอก ขออธิบาย ใครจะบอก แต่ก็พูดไม่ออกนั่งอือ หัวอกร้อนเผา กล่าวไม่ผิด ขอจงพินิจ
ฟ้าหญิง
เถิดนา ดังคำที่เช่น ผู้เป็นราชา ใช่จะทำซาไม่ซื่อ ไม่สร้างความชั่วให้อับโชค ให้คน ชาวโลกเขาลือ พระองค์ กระหม่อมไม่ได้ทำ
จุดอยู่นี้
ไอ้นบไม่ได้ทำจริงๆพง
นพดล
เสียแรง ที่เราไว้เนื้อและเชื่อใจเจ้ามาโดยตลอด เราไม่คิดสักนิดว่าเราจะมองผิดพลาดไป เราเสียใจเหลือเกิน เราเป็นถึงเชื้อของเหมราชแต่กลับโง่เขลาบปัญญา ยอมให้อีกคนร้อยเล่ห์อย่างเจ้าเข้ามาสู่ภายในเมืองหลวง คิดทรยศกบฏต่อใจของเรายังไม่พอ สิ่งที่สำคัญที่สุดเขา เจ้าทำได้ยังไงข้าราชธิดาของเรานะ
แต่พระองค์ท่าน กระหม่อมนพดล เป็นเพียงไอ้หนุ่มบ้านป่าผาดอยคนหนึ่ง ที่มีจิตใฝ่ฝัน ที่จะเป็นทหารรับใช้รับชาติแผ่นดิน พระองค์ท่านจงคิดดูเถิด
พอเถิด
คนอย่างกระหม่อมจะคิดใฝ่สูงไปเพื่ออะไร
เจ้าแก้ตัวมากพอไปแล้ว
กระหม่อมไม่ได้ทำ
คนอย่างเจ้า ไม่มีคนไหนหรอกนะ ที่ทำผิดและจะยอมรับผิด เดี๋ยวเมื่อมึงทรยศต่อกูแบบนี้เลยแล้วก็
เอาแล้ว
ทหาร
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เล็งจับตัวไอ้นพดล
ไอ้นบ
ไปแล้วเรา
ตัดหัวมัน
เอาแล้ว
แต่ต้องหากมาดแม้นมึงจับเป็นไม่ได้ มึงจับตายมันมา
กระหม่อมไม่ผิด
ไอ้นบ
นพดล
หนีหนีเร็ว
อย่าหนีไปไหนนะ
นบเร็ว
ของวันนี้ พระบิดา เกิดเรื่องอะไรขึ้นพะยะค่ะ
ในบัดนี้ ไอ้นพดล มันคิดการใหญ่มันทรยศต่อเรา มันได้ใช้พระแสงดาบ หมายเอาชีวิตด้วยน้องเจ้า
โอ้
นพดลอย่างนั้นเหรอ องค์พระบิดา ลูกไม่เชื่อเด็ดขาด ที่นพดลจะเป็นฆาตกรฆ่าน้องสาว
ใช่ไหมคะหม่อมฉันเห็นด้วยกับเสด็จพี่
หงยนต์ แต่การในครั้งนี้นะพี่เห็นกับตา ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อเป็นคนเห็นทั้งหมดถ้าหากมาดแม้เป็นคนอื่นกราบทูลพ่อคงจะไม่เชื่อ แต่พ่อเห็นด้วยสองพระเนตรของพ่อเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความจริง
หงฟ้า
เจ้าต้องเชื่อพ่อ
เพคะ
เจ้ามีอะไรจะพูด บอกมา
คือ เมื่อสักครู่นี้ ที่พี่หงน้อยได้เข้ามาหาหงมณีเพื่อจะมาพูดคุยวางแผน จะให้นพดลกินยาพิษแต่หงมณีทำไม่ได้ ก็เลยจะฆ่าหงมณีไปคะ
นี่เป็นความจริงนะเนี่ย
ใช่ไหมคะเสด็จพ่อ
ไอ้หง
พระบิดา ด้วยการที่องค์พระบิดาได้สั่งประหัตประหารชีวิตของนพดล มีทางเดียว นี่คงจะไปได้ไม่ไกลก็ระหว่างจะตามตัวนพดลมาให้จงได้พี่ค่ะ
ก็ฉะนั้นแล้วพ่อฝากเรื่องนี้ด้วยกันแล้วกันนะลูกนะ
พี่ค่ะเสร็จพ่อ ไป นพดล นพดลรอข้าก่อน
ข้าพระเจ้า โมงดำ นั้นช้ำใจ วันเวลาผ่านไป เออเออเออ เออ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  มาหลายปี จิตคะนึงถึงความรัง ข้างก่อน ใจเราใจร้อน เออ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  ยังฟังจิตเนอ วันเวลาช่างผ่านไปหลายปี แต่ความเจ็บใจของไอ้ไพศาลคนนี้ มันยังฝังจิตใต้สำนึก อยู่ไม่เคยหาย นั่งก็คิด นอนก็คิด จากไอ้ไพศาลคนเดิม ต้องกลับกลายเป็นโม่งดำเช่นนี้ อยากจะรู้เสียเหลือเกิน ภายในเมืองจะเป็นเช่นใด ได้แต่นั่งวิตกกังวล คิดอยู่แต่ภายในเมืองไม่หาย
พี่ไปแล้ว
เจ็บแค้นแน่นใจยิ่งนัก
เร็วๆสิ
โดนสั่งให้จับตัว อะไรก็ไม่รู้
วิ่งเกือบตาย
ต้องกลายมาเป็นแพะรับบาปแทนคนอื่นแท้ๆหนีก่อนเถอะพี่
ใช่นะสิ ไป
เป็นใครกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
จะไปไหน
มึงอย่าเข้ามานะ
คิดว่า คนอย่างแกจะพ้นเงื้อมือฉันได้
ไอ้โม่งแดงมึงต้องการอะไรจากกู
ฉันต้องการชีวิตของแกไง ในโทษ
ระวังตัวเพื่อน
ที่ตัวของแก เข้ามาแซ เรื่องในวังของฉัน ถ้าฉะนั้นแหละวันนี้ ฉันจะคิดบัญชีกับแก
เอาสิวะ ในเมื่อกูไอ้นพดล เป็นคนดีแล้วทุกคนไม่เห็นค่า กูของตัวหัวใจโหด ตัดหัวของมึงไอ้โม่งแดง
เข้ามาช่วย
ไอ้นบระวังตัว ระวังตัวนบ โอ้โหนบนบรอด้วยนบ
ไอเด็กคนนั้น กำลังตกทุกข์ได้ยาก ถูกไอ้โม่งแดงถูกทำร้าย เราเองโม่งดำจะอยู่เฉยไม่ได้จะตามไปช่วยมันดีกว่า